เอมวิทวัสเปิดตัวขึ้นสังเวียนเพลง พันสั่นสู้ ชวนทำ challenge ชิงรางวัลใหญ่ หลังจากที่ปล่อยตัวอย่างแรกของภาพยนตร์ แสนสนั่นพันสั่นสู้ ออกไปก็เรียกเสียงฮาขำจนปอดโยกแถมยังได้โยกไปกับเพลงประกอบภาพยนตร์ในจังหวะโจโจที่ได้อินฟลูเอนเซอร์ซุปตาอย่าง เอมวิทวัสและบ๊อบบี้นิติกรมาร่วม featuring เพลงประกอบภาพยนตร์ที่ชื่อว่า พันสั่นสู้ ที่ครั้งนี้ขอเปลี่ยนภาพเดิมๆจากร้องเพลงบนเวทีกระโดดมาอวดสเต็ปเต้นเด้งดึงขึ้นสังเวียนมวยเป็นครั้งแรก สำหรับเพลง พันสั่นสู้ มาในสไตล์สนุกสนุกดนตรีโจ๊ะโจ๊ะฟังแล้วจะกระตุกต่อมฮอร์โมนให้คึกคักเปิดด้วยประโยคสุดเฟี้ยว ใส่ก่อนไม่เกี่ยว ใส่เดี่ยวได้หมด ทั้งจังหวะและเนื้อร้องที่ฟังแล้วอยากลุกขึ้นมาขยับแข้ง ขยับขาเต้นตามแน่นอนมาพร้อมท่อนฮุกที่ชวนฮึกเหิม บอกตัวเองไม่ว่าเจ็บแค่ไหนถ้ามันยังสู้ไหวก็อย่าไปถอยมัน ไม่ว่าเจ็บกี่ครั้ง จะตกอับช่างมัน no สน no care ซึ่งเนื้อเพลงนั้นก็ตรงกับ character ของแสนเก้าจิรายุ นักมวยขี้แพ้ที่มีหมีแพนด้านำทางให้อยากกลับมาสู้บนสังเวียนมวยอีกครั้งแต่งานนี้เต้าหมีแพนด้าไม่ใช่แค่นำทาง แต่ยังนำท่าเต้นสุดน่ารักกับท่อนที่ใครๆก็ร้องตามได้หมีแพนด้าแพนด้าอยากจะเห็นหมีแพนด้าโดนต่อยนับแต่ก็กลับมา บอกเลยว่าเพลงนี้ฟังแค่ไม่กี่ทีก็ติดหูแน่นอน นอกจากจะได้สนุกมันไปกับเพลงแล้ว งานนี้ยังมีกิจกรรมสนุกสนุกชวนทุกคนไม่ว่าจะเป็นสายเต้นสายฮาหรือสายครีเอทีฟมาร่วมทำ challenge เต้นเพลง พันสั่นสู้ เพียงแค่คุณดีไซน์ท่าเต้นในสไตล์ของตัวเองโพสต์ลงบน TikTok พร้อมติดแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ใช่แพนด้าก็เต้นสนั่นได้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแสนสนั่นพันสั่นสู้และตั้งค่าเป็นสาธารณะ แค่นี้ก็มีสิทธิลุ้นรับเงินรางวัลมูลค่า 10,000 บาท พร้อมเสื้อลิขสิทธิ์แท้จากภาพยนตร์จำนวน 10 รางวัล เริ่มตั้งแต่วันนี้ 5 มกราคม 2568 โดยจะประกาศผู้โชคดีในวันที่ 7 มกราคม 2568 ทาง Facebook 8,000 สตูดิโอ เอมวิทวัสรัตนบุญบารมีเกิดวันที่ 4 ธันวาคมที่จังหวัดราชบุรี ด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยสวนดุสิตเอมเป็นที่รู้จักและแจ้งเกิดจากการเป็นยูทูบเบอร์รายการท่องเที่ยว ตามใจตุ๊ดที่มีเอกลักษณ์คือปากจัดฮาและปาร์ตี้หนักหน่วงทำให้มียอดวิวทะลุล้านหลายคลิป ต่อมาเอมมาทำช่อง YouTube ของตัวเอง ก่อนจะผันตัวเป็นนักแสดงพิธีกรและนักร้อง ด้านชีวิตในวงการบันเทิงเอมวิทวัสหลังจากเข้าสู่วงการบันเทิงเต็มตัว เอมมีโอกาสได้ชิมลางงานแสดงครั้งแรกสำหรับภาพยนตร์เรื่อง พี่นาคและมีเรื่องอื่นๆตามมาปัจจุบันเอมเป็นทั้งนักแสดงพิธีกรและนักร้อง อีกทั้งยังร่วมแจมกับเพื่อนสนิทจ๊ะนงผณีมหาดไทยอยู่บ่อยครั้ง ด้านชีวิตส่วนตัวเอมวิทวัสเป็นนักกิจกรรมตัวยงตั้งแต่สมัยเรียน โดยเขาเป็นเชียร์ลีดเดอร์และยังเคยรับแต่งหน้าเปิดร้านให้เช่าชุดอีกด้วย เพราะความเป็นคนสนุกสนานพูดจาเฮฮาออกแนวยียวนทำให้ใครๆก็จดจำได้ไม่ยาก ส่วนเรื่องหัวใจเอมคบกับเอื้อมานานถึง 12 ปีโดยทั้งคู่ จับมืออยู่ด้วยกันสร้างตัวเองเริ่มจากศูนย์จนประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้ นอกจากนี้เอมยังทำธุรกิจส่วนตัว ไปติดตามได้ที่ IG @aimshopthailand